สวัสดีค่ะ พี่น้องพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะ พี่น้องคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณ แนวทางหวยหุ้นจีนเช้าบ่ายวันที่ 17 พฤศจิกา64 นะคะ ก่อนคำนวณคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนคำนวณวันที่ 17 เนาะพี่น้องเนาะไปดูวันที่ 16 ก่อนนะคะ เข่าบอเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันที่ 16 นะคะ รอบเช้าจะให้เด่น 3 กับ 2 ไม่มานะพี่น้อง บนมา 086 ล่าง 47 นะคะ รอบบ่ายนะคะ จะให้เด่น 4 และ 3 เนาะพี่น้องบนมา 397 ล่าง 42 นะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะรอบบ่ายนะคะ ของหวยหุ้นจีนนะคะ พี่น้องคะ มาค่ะมาดูของวันที่ 17 พฤศจิกายนต่อเลยค่ะ 17 พฤศจิกายนนะคะ ใจก็จะเอาผลการออกรางวัล 16 พฤศจิกามานะคะ ใจจะคำนวณรอบเช้าก่อนนะคะ บนกับล่างค่ะ บน 086 ล่าง 95 นะคะ8บวก6บวก9บวก5ได้ 28ลบ1เหลือ 27ลบ1เหลือ 26 ค่ะพี่น้อง จับตัวเด่น 2 ตัวหลังนะคะ หวยหุ้นจีนรอบเช้านะคะ ตัวเด่นก็อยู่ที่ 7 และ 6 นะคะพี่น้อง รอบบ่ายนะคะ ใจก็จะผลการออกรางวัล 16 พฤศจิการอบบ่ายมาเหมือนเดิมนะคะ บนและล่างนะคะ บน 397 ล่าง 42 นะคะ3บวก9บวก7บวก4บวก2เนาะพี่น้องเนาะได้ 25 นะคะลบ1เหลือ 24ลบ1เหลือ 23 นะคะ จับตัวเด่นเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง เด่นรอบบ่ายนะคะอยู่ที่ 4 และ 3 ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องกันแล้วแต่มักเด้อค่ะเด้อ ก่อนจบคลิปนะคะ ใจก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้เจกระเสียวไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันมันลำลำรวยๆสวัสดีค่ะ